ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาคลิปนะครับลุงภูขอชี้แจงนิดนึงนะครับเกี่ยวกับว่ามี เอฟ ซี หลายท่านนะครับที่คอมเมนต์กันมาใต้คลิปของลุงภูเนี่ยบอกว่าลุงภูเนี่ยชอบสร้างกระแสหรือเปล่านะครับเพื่อเรียกยอดไลค์ยอดวิวนะครับต้องเรียนตามตรงนะครับว่าคนทำ YouTube หรือคนทำเพจ ที่มีการสร้างรายได้นะครับทุกคนแหละครับเขาก็ต้องการยอดไลค์และยอดวิวทั้งนั้นนะครับฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่แปลกนะครับที่ทางลุงภูเองนะครับจะหาข่าวมาทำเพื่อสร้างยอดวิวหรือสร้างรายได้นะครับซึ่งก็เป็นเรื่องปกติของคนทำ YouTube นะครับซึ่งก็บอกได้เลยนะครับว่าทุกคนที่ทำ YouTube นะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube สายลุงพลที่อยู่หน้าบ้านลุงพลเองหรือแม้แต่สายข่าวนะครับเขาก็ทำเพื่อยอดวิวกันทุกคน เพียงแต่ว่าเนื้อข่าวที่ออกไปนั้นนะครับมันก่อให้เกิดความเสียหายกับใครหรือเปล่านะครับ เพราะบางครั้งเนี่ยชื่อคลิปมันอาจจะดูล่อแหลมก็จริงนะครับแต่ขอให้ทุกคนนะครับต้องกดเข้าไปดูเข้าไปฟังกันด้วยนะครับว่าเนื้อหาข้างในเนี่ยมันเป็นการโจมตีหรือเป็นการให้ร้ายใครหรือเปล่า นะครับฉะนั้นเนี่ยการทำหัวข้อที่น่าสนใจเนี่ยมันก็จะทำให้คนเนี่ยเข้าไปติดตามกันเยอะขึ้นนะครับฉะนั้นเป็นเรื่องปกติของคนที่ที่เขาทำ YouTube เพื่อสร้างยอดวิว ฉะนั้นเนี่ยบางคนจะเข้าใจว่าชอบมาปั่นกระแสก็คงสุดแล้วแต่คนจะคิดนะครับ อันนี้ก็ต้องขอชี้แจงให้ทราบก่อนนะครับ